สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหากใครสนใจไปลุยได้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับตีสองครึ่งคืนนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้เลยครับวันนี้จะยกผลบุกไปเยือนทีมอย่างไบรตันนะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างสเปอร์ชนะรวดมาสามนัดติดต่อกันนะครับนัดล่าสุดก็สามารถชนะเอเวอร์ตันไปสองต่อหนึ่งนะครับก็ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมเลยในตอนนี้นะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับของทางสเปอร์ครับจะนำทัพโดยวิคาริโอครับเกมรับก็จะมีอูโดกี้นะครับมีปอโร่คู่เซนเตอร์จะเป็นเบนเดวิสจับคู่กับทางเอเมอร์สันนะครับส่วนแผงเกมด้านกลางนะครับก็จะเป็นทางโลเซลโซนะครับกับปาปซาจับคู่กันครับเกมรุกสี่คนนะครับก็จะมีซอนเฮืองมินครับเดยันคูรูเซฟกี้เบนแนนจอห์นสันและก็หน้าเป้าเป็นริชาริสันครับชุดนี้กำลังลงตัวสุดๆเลยนะครับวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างไบรตันนะครับซึ่งสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นผลงานไม่ค่อยดีนะครับชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดครับทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับพาเลซเท่านั้นนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งฟอร์มโดยรวมและชั่วโมงนี้ครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์เข้าฝักกว่าดูดีกว่าทีเด็ดมีมากกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้สเปอร์มีดีพอแล้วครับที่จะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างไบรตันได้เกมนี้เชียร์สเปอร์ไปได้เลยนะครับมาถึงคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับยังคงอยู่ในบรรยากาศของพรีเมียร์ลีกครับตีสามสิบห้าให้เชียร์ทีมอย่างอาร์เซนอลไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสำหรับอาร์เซนอลครับผลงานในการลงเล่นหกเกมหลังสุดครับชนะไปสามเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดครับบุกไปเสมอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับของทางอาร์เซนอลครับจะนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างรายาแล้วก็เกมรับครับก็จะมีซาลีบานะครับกาเบรียลมาการเยสซินเชนโกเบนไวท์มิดฟิลด์แดนกลางในวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางตอสซานะครับมีทางดีแคลนไรท์นะครับแล้วก็มาติโอเดกาดส่วนแผงเกมรุกนะครับก็จะมีทางกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับกาเบรียลเชซุสแล้วก็บุกโยซาก้านะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งผลงานนะครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไปสามแพ้ไปสองครับเกมล่าสุดก็ทำผลงานดีนะครับชนะแมนยูสองต่อศูนย์ครับตัวหลักๆวันนี้นะครับของทางทีมอย่างเวสต์แฮมครับจะนำทัพโดยจารอดโบเว่นนะครับลูคัสปาเกตาเจมส์บอร์ดพราวโมเมดคูดูสครับแดนกลางก็จะมีโทมัสชูเซกครับเอสซันอาวาเลสเกมรับก็จะมีเอเมอร์สันเคิร์ซูมานะครับมาร์โลปานอสคูฟาวผู้รักษาประตูจะเป็นอาเรโอล่านะครับคู่นี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็ถือว่าไม่ได้ห่างกันมากครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดดูจากการเล่นในเกมในบ้านของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านโหดจริงๆครับปีนี้ครับทุกรายการลงเล่นในบ้านไปสิบสองนัดครับชนะคู่แข่งไปสิบนัดเสมอไปสองนัดเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเล่นในบ้านเชื่อใจได้เลยครับส่วนทีมอย่างเวสต์แฮมครับผลงานในการออกไปเยือนสองเกมหลังสุดไม่ดีนะครับแพ้รวดมาสองเกมติดต่อกันดังนั้นเกมนี้ครับอาร์เซนอลเองก็ต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็เล่นในบ้านเกมนี้ก็เชื่อว่าโดยรวมแล้วนะครับอาร์เซนอลก็ลงตัวกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปครับเกมนี้เชียร์อาร์เซนอลไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับบอลซาอุดิอาระเบียครับวันนี้ให้เชียร์ทีมอย่างอัลอิติฟักทีมอันดับที่เก้าของตารางไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างอัลฮาเซนนะครับทีมอันดับที่สิบแปดของตารางสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างอัลอิติฟักห้านัดหลังสุดในการลงเล่นผลงานไม่ดีเลยครับไม่ชนะมาห้าเกมติดต่อกันครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ถ้าเกิดต้องการหาจุดเปลี่ยนมาถึงแล้วนะครับเพราะคู่ต่อสู้ถือว่าไม่ได้แข็งมากนะครับส่วนตัวหลักๆวันนี้นะครับของทางอัลอิติฮัดครับจะนำทัพโดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับมีไวนาดุมโรบินคุยซันนะครับแล้วก็มูซาเดมเบเล่ครับก็เป็นนักเตะชั้นยอดอยู่แล้วครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างอัลฮาเซนครับสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับแล้วก็เกมเยือนนะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีครับไม่ชนะมาแล้วหลายนัดติดต่อกันนะครับดังนั้นเกมนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างอัลอิติฟักดูดีกว่าพอสมควรครับก็เชื่อว่าเกมนี้ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเขาจะหาจุดเปลี่ยนตัวเองได้เจอครับคู่นี้เชียร์อัลอิติฟักไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกสองคู่ครับตีสองครึ่งเชียร์สเปอร์ตีสามสิบห้าเชียร์อาร์เซนอลครับแล้วก็บอลซาอุครับสี่ทุ่มตรงเชียร์อัลอิติฟักไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ